ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดู ผลงานตกแต่งคอนโดอีกห้องหนึ่งนะครับของทาง Why I Buy นะครับห้องนี้ก็เป็นห้องที่ภูมิใจมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นห้องไซส์ใหญ่นะครับแล้วก็เป็นงาน ตกแต่งกึ่งรีโนเวทนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการ The Madison นะครับ อยู่ริมถนนสุขุมวิทเลยนะครับ ก็เป็นคอนโดอายุประมาณ สิบ ปีแล้วแหละพื้นที่มันประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าตารางเมตรนะครับ ห้องนี้ก็รีโนเวทนะฮะเหมือนมีแก้ไขงานระบบนิดหน่อย แล้วก็ ทำห้องให้มันดูกลับมาสวยอีกครั้งนะครับเพื่อจะปล่อยเช่านะ เดี๋ยวพามาดูdetail งานออกแบบกันละกัน นะครับ ส่วนแรกนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในโซน living dining นะฮะ ห้องนี้ด้วยพื้นที่มันร้อยกว่าตารางเมตรนะดังนั้นพื้นที่มันกว้างมากเข้ามาแล้วรู้สึก relax ได้ทันทีนะฮะ โซนแรกที่จะมาพูดนะฮะก็คือโซนทานข้าวนะครับ โซนทานข้าวเนี่ยมันก็มีโต๊ะนะฮะ โต๊ะเนี่ยที่นั่ง หก ที่นั่งวางได้สบายนะฮะ อย่าง ในงาน detail ของงานรีโนเวทเนี่ยอย่างโต๊ะเนี่ยผมก็ใช้โต๊ะเดิมนะ ก็เป็นโต๊ะเดิมของของที่ เจ้าของเขามีอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยเราก็โต๊ะเราก็ต้องมีการปรับสีนิดนึง เหมือนมีการเก็บขอบเก็บอะไรให้มันกลับมาดูเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปเยอะๆจริงๆ ก็คือโซนของอย่างโคมไฟ นะครับ ด้วยความที่โต๊ะมันค่อนข้าง grand นะฮะ เราก็จะหาโคมไฟที่มันมีความ grand ใกล้ๆกันเนี่ย ความกว้างของโคมไฟมันก็ใกล้ๆกับโต๊ะเลยนะฮะ แล้วก็อย่างแผงด้านหลังนะครับ อันนี้มันเป็นบังตานะครับ จากทางเข้าห้องเนี่ย อันนี้ก็มีการติดลามิเนตใหม่ เพื่อให้สีไม้เนี่ยมันเป็นสีไม้โทนเดียวกับงานอื่นๆในห้อง นะครับ แล้วก็แผงที่มันเป็น feature wall นะครับ อย่างผนังเนี่ยก็เป็นผนังที่ผมว่ามันเป็นผนังที่มันเด่น ที่สุดในห้องนะครับ ก็มีการใช้กระเบื้องนะนี่เป็นกระเบื้อง ลายหินอ่อนสีเทานะครับ เอามาติดไว้แล้วก็พยายามจะเลือกลายให้มันให้มันต่อกันให้มันเป็นตัว V นะครับ วันนี้ก็ต้องค่อยๆทำให้ช่างค่อยๆทำ นะครับ แล้วก็มีการวางโต๊ะคอนโซลไว้นะครับ คอนโซลมันก็ทำให้ดูผนังเนี่ยมันดูเต็มขึ้นดูครบขึ้น นะครับ แล้วก็ด้านหลังของผมนะฮะ ก็คือเดิมมันเป็นปูนธรรมดาแหละ เราก็มีการเพิ่มกระจกเงาสีชาเข้าไปนะ เพื่อให้ มันดูขรึมขึ้น แล้วก็มันมีแสงที่มันสะท้อนมาจากหน้าต่างเนี่ยเข้ามาที่มุมนี้ มันก็จะทำให้โซนทานข้าวเนี่ยมันดูเปิดขึ้น นะครับ แล้วก็อย่างเก้าอี้เนี่ยก็เลือกทรงเก้าอี้ให้มันดูโมเดิร์นนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ก็เป็น ส่วนที่ทำในส่วน dining นะทำไม่ได้เยอะ แต่ว่า ทำแล้วมัน ดูรวมๆมันดูสวยดูลงตัวดี นะครับโซนถัดมานะครับก็คือ living เนี่ยแผงที่มันเป็นฮีโร่นะฮะก็คือแผงทีวี นะครับ เดิมเนี่ยมันเป็นเฟอร์ลอยนะครับมันเป็น built-in แหละเราก็รื้อ built-in เก่าทิ้งนะครับแล้วก็ทำแผงขึ้นมานะครับผมจะเล่าจากตู้ก่อนอย่างตู้ทีวีเนี่ยก็ทำเป็นตู้ลอยนะถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยมันก็จะเป็นลอยขึ้นมาจากพื้นนะฮะแล้วก็มีการซ่อนไฟด้านล่าง นะครับ top หินเราก็วางหินเป็นหินอาราเบสคาโต้นะสีขาว สีขาวแล้วก็มี vein สีเทานิดนึงมันก็จะตัดกับหน้าบานด้านล่างนะครับแล้วก็อย่างมุมตรงเนี้ยเราก็ทำให้มันโค้ง นะครับพอมุมมันโค้งเนี่ยมันก็เวลาเดินไปเดินมาเนี่ยมันจะไม่สะดุดนะครับ ส่วนแผงเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นแผงที่ค่อนข้างมีความยาวนะผมก็จะทำตู้ให้มันเต็มแล้วก็จะทำผนังเนี่ยให้มันดูเต็มด้วยนะฮะห้องนี้อย่างที่บอกไปมันเป็นห้องปล่อยเช่านะครับดังนั้นการรีโนเวทก็จะมีงบประมาณเข้ามาเกี่ยวนะพอมันมีงบประมาณเข้ามาเกี่ยวเนี่ยแผงที่เป็นใหญ่ๆเนี่ยผมก็จะใช้กระเบื้องนะฮะแต่ในการเลือกกระเบื้องเนี่ยก็พยายามเลือกกระเบื้องที่มันมีลายที่มันค่อนข้างดูออร์แกนิกดูจริงนะอย่างนี้ก็เป็นกระเบื้องสีขาวนะ ลายค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับแล้วก็พอมันเป็นกระเบื้องเนี่ยมันก็จะมี detail ว่ามันจะมีไซส์มีสเปคที่มัน fix นะฮะก็ต้องมีกรอบกรอบก็จะมี เป็นกระจกสีชาเป็นกรอบนะครับแล้วก็ตรงใต้กระเบื้องเนี่ยก็ทำเป็นไม้หลอนๆนะให้มันดูมี texture นะฮะก็จะพยายามจะวางให้ผนังเนี่ยมันดูสวยนะดังนั้นผนังเนี่ยถ้าวาง ทีวีสักแบบหกสิบนิ้วอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ดู grand ดูสวยละ นะครับถัดมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย พื้นที่ดูทีวีเนี่ยมันกว้างมากนะนี่มันกว้างเกือบสามเมตรเลยหน้ากว้างนะตรงนี้เราก็วางโซฟานะ โซฟานี่ก็เป็นโซฟาผ้านะนี่เป็นโซฟาผ้าที่ย้ายมาจากอีกคอนโดหนึ่งก็เป็นโซฟาผ้าที่สวยอยู่แล้วนะครับห้องนี้มันจะออก เข้มๆเทาๆดูเท่ๆนิดนึงนะครับอย่างโซฟาก็จะเป็นสีเบจ จางๆหน่อยนะครับแล้วอันนี้ตรงฝั่งเนี่ยเราทำอะไรบ้างนะเราทำด้านหลังอย่างผนังเนี่ยก็คือเราทำกุ้นไม้ขึ้นมานะครับเพื่อแบ่งเป็นช่องๆแล้วก็ติดวอลเปเปอร์นะตรงนี้โซนตรงนี้เราติดวอลเปเปอร์เพื่อจะให้ผนังด้านหลังเนี่ยมันดูมี texture นะครับ ถัดมาจากผนังเนี่ยก็จะเป็นกระจกเงานะครับอย่างอย่างโซนตรงเนี้ยมันก็เป็น trick การออกแบบที่ที่ผมใช้ค่อนข้างบ่อยๆก็คือ ตรงส่วนที่ติดกับหน้าต่างเนี่ยเราก็วางกระจกเงาไว้นะครับมันจะได้ช่วยให้แสงธรรมชาติมันเข้าแล้วก็ห้องมันดูกว้างดูสว่างขึ้น นะ ส่วนพวกเฟอร์นิเจอร์นะจะเห็นว่ามันมีแบบโต๊ะกลางตัวใหญ่ๆมันมีโต๊ะข้างเนี่ยพวกเนี้ยเป็นเฟอร์เดิมของห้องนะครับก็พยายามเอาเฟอร์เดิมของห้องออกมาวางไว้ด้วยมันจะได้ไม่เสียคือไม่ต้องทิ้งอ่ะเฟอร์มันสิบปีแต่ถ้ามันยังดูดีก็ใช้ไปก่อน นะครับแล้วก็อันนี้ให้ดูในส่วนของ ม่านเราก็ทำใหม่นะฮะอย่างม่านเนี่ยก็มีทำบางรางใหม่แล้วก็มีซ่อน แอล อี ดี ในบางรางนะฮะแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างนะครับด้วยสเปคคอนโดมันเก่าก็จริงนะแต่ที่เนี่ยเพดานสูงเกือบสามเมตรเนี่ยสองเมตรปลายๆแล้วก็ได้หน้าหน้าของกระจกที่กว้างมากเลยนะฮะก็เป็นสเปคที่ดีนะผมค่อนข้างชอบทีเดียว นะ เสร็จจากโซน living room นะครับ living room ก็จะดูขรึมๆดูเท่ๆเดี๋ยวถัดไปพาไปดูตรงโซนทางเข้าห้องนะครับอย่างตรงทางเข้าห้องเนี่ย นะครับผมก็มีการทำในส่วนของตู้รองเท้า นะตู้รองเท้าเนี่ยก็คือเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็อยากให้มันมีที่ใส่รองเท้านะก็จะมี หน้าบานที่มันเปิดแล้วใส่รองเท้าได้นะครับส่วนพวกนี้ก็วางเป็นแบบของที่เราใช้เข้าๆออกๆประจำอย่างเช่น นาฬิกามือถือกุญแจห้องอะไรเงี้ยเราก็วางที่โซนตรงนี้ได้นะครับส่วนตรงนี้ก็ ทำเป็นข้างในก็เป็นชั้นปรับได้นะครับก็ชั้นเก็บของนะแล้วก็ใช้หน้าบานเป็นกระจกเงาคือโซนตรงนี้มันอยู่ห่างจากหน้าต่างเยอะแล้วมันจะมืดนิดนึงนะครับก็อยากจะเพิ่มกระจกเงาเพื่อให้แสงจากด้านนอกเนี่ยมันสะท้อนเข้ามานะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนของครัวนะ ครัวเนี่ยต้องบอกว่าครัวเดิมเนี่ยมันก็อายุเกือบสิบปีแล้วล่ะนะครับครัวเนี่ยเราก็เอามาทำใหม่นะแต่ว่ามันเป็นการทำใหม่แบบ คุม budget นะฮะในความหมายก็คือ มันเป็นโครงเดิมนะครับเนี่ยเป็นโครงครัวเดิมเกือบทั้งหมดนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมทำก็คือรื้อ top เดิมออกแล้วก็เปลี่ยน top ใหม่ นะครับอย่างอันนี้ก็ใช้ top ใหม่ให้มันเป็นหินควอตซ์นะหินควอตซ์มันก็จะมีเนื้อที่แน่นแล้วก็เวลาแบบซีอิ๊วหยดอะไรไปมันจะไม่ซึมนะมันก็ใช้งานได้นาน นะครับแล้วก็พวกอย่างหน้าบานตู้ด้านล่างเนี่ยหน้าบานตู้ด้านล่างทั้งหมดเนี่ยเราก็ติดลามิเนตใหม่นะครับแล้วบานไหนมันเสียเราก็ซ่อมเปลี่ยนข้อพับเปลี่ยนตรงจุดที่มันอาจจะผุอาจจะพังแล้วเราก็เปลี่ยนไปนะครับแต่ก็พยายามคุมโทนให้ด้านล่างเป็นสีไม้ นะครับส่วนตู้ด้านบนเนี่ยมันก็จะเป็นโครงตู้เดิมเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมก็จะไปเน้นติดลามิเนตสีดำนะครับติดพวกกระจกเงาชานะครับเพื่อให้มันดู มีความเงางามขึ้นมามันก็จะดูสวยนะครับแล้วก็มันจะดูใหม่ขึ้น นะแล้วก็สิ่งที่ทำอีกอย่างหนึ่งก็คือพวก backsplash ต่างๆนะด้านหลังครัวเนี่ย backsplash ก็จะใช้กระเบื้องลายหินนะครับเอามาติดนะมันก็จะทำให้งานมันดูครัวมันจะดูสะอาดดูใหม่ดูน่าใช้ขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็พวกอุปกรณ์ครัวอย่างซิงค์เนี่ยก็มีการเปลี่ยนก็ใส่ซิงค์ที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ โอเคห้องนี้เดี๋ยวพาไปดูมีโซนเก็บของด้านนอกด้วย สำหรับที่ระเบียงนะฮะตรงนี้มันก็เป็นเหมือนโซน service นะเป็นระเบียง service นะครับคอนโดสมัยก่อนเนี่ยใช้พื้นที่ได้แบบ เต็มที่มากนะเวิร์นเวอร์ดิ ห้องก็จะมีวางระเบียงนี้ให้ก็จะเป็นที่เก็บของนะนี่วางแบบเครื่องซักผ้าขนาดใหญ่ นะครับวางตู้รองเท้าแบบเอาไว้เก็บของจริงจังนะครับมีพวกเบเกอร์นะอย่างตรงนี้ผมก็วางกระเป๋าเดินทางไว้ได้เยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยมันทำผนังขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อจะเก็บ นะนี่ก็เปิดมาก็ยังเป็นที่เก็บของข้างในอีกนะครับก็คือในฟังก์ชันเนี่ยอย่างในการ renovate เนี่ยก็ ทำพวกบานอะไรใหม่ให้ลูกค้าไปด้วยนะมันจะได้เก็บของได้นะก็พยายามใส่ฟังก์ชันกลับคืนให้ลูกค้าด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรากลับเข้าไปดูข้างในกัน ถัดมานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องนอนใหญ่นะเพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นสองห้องนอนสองห้องน้ำนะฮะเดี๋ยวพาไปดูกันว่าห้องนอนใหญ่เนี่ยลักษณะมันเป็นยังไง สำหรับห้องนอนใหญ่นะครับก็เป็นห้องที่ มีพื้นที่เยอะเหมือนกันนะทำอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับในเชิงของงานเฟอร์นิเจอร์ที่ผมทำนะ ก็คืออย่างปลายเตียงนะตรงนี้ดูปลายเตียงระยะปลายเตียงเยอะเลยนะครับแบบเดินนี่ขนาดมี built-in นะ ทางเดินยังเยอะนะครับผมก็ทำการใส่เป็นโต๊ะทำงาน slash ตู้ทีวีนะครับมันก็จะเป็น มีเป็นตู้ที่มีลิ้นชักนะ แล้วก็มีบานเปิดต่างๆนะครับเพื่อให้เก็บของปลายเตียงได้นะครับแล้วก็อย่าง top หินต่างๆเนี่ยก็จะวางเป็นอันนี้เป็นดำมาคิวน่านะครับก็จะใช้โทนเข้มนิดนึงแล้วก็อย่างตรงนี้มันเป็นมุมที่คนเดินตลอดเนี่ยผมก็ใส่เป็นมุมโค้งไว้ให้ นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะทำงานนะครับในส่วนของโต๊ะทำงานเนี่ยมันก็ต่อ ระนาบเดียวมากับตู้ทีวีเลยนะครับก็เป็นดีไซน์ที่ ที่ทำให้ เหมือนเวลานั่งทำงานนั่งอะไรมันก็มีพื้นที่ทำคงทำคอมอะไรก่อนนอนได้ นะครับตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ผมว่า ด้วย space ของห้องมันทำได้นะครับก็ก็เลยใส่ให้ลูกค้าไป นะครับแล้วก็อีก part หนึ่งที่ผมทำนะฮะก็คือโซนของ ผนังหัวเตียงนะครับผนังหัวเตียงเนี่ยก็คืออยากจะทำให้ห้องมันดูอุ่นดูดูสว่างขึ้นแต่ว่าไม่อยากให้มันเปลืองพื้นที่นะก็เลยกรุผนังขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้ลายไม้นะด้านบนส่วนด้านล่างก็จะใช้ไม้ซี่ๆนะครับใช้ไม้ซี่ๆสีเข้มนะมันก็เป็นภาษาออกแบบเดียวกับตรง living room แหละเอามาใช้นะครับแล้วก็มีติดกระจกเงาชาด้านข้างเพื่อสะท้อนวิวทำให้ห้องมันดูกว้างนะครับแล้วก็ใน detail เนี่ยก็คือผมกรุไม่ต้องสุดนะครับมันจะเกือบสุดผนังเพื่อที่จะไป ทำช่องไฟเพื่อเพื่อจะมีการซ่อนไฟไว้ด้านบนด้วยนะครับ ก็เป็น detail ที่ที่ออกแบบไว้เพราะว่าอย่างเตียงเนี่ยสภาพโทรมนิดนึงแต่มันคือเตียงเดิมของห้องนะครับก็คือเตียงมันเป็นเตียงที่ทรงมันสวยอยู่แหละเดี๋ยวเรียก <coughs> ร้านทำความสะอาดมาทำมันก็ดูดี นะครับก็เตียงก็วางชิดเข้าไปได้เลยนะครับส่วนไอ้เจ้านี่ก็เป็นตู้เดิมนะเจ้าของเขาก็อยากให้ใช้ก็ ทรงมันก็พอได้กับกับห้องก็วางไว้ตรงนี้นะครับถัดมานะก็จะเป็นส่วนของเหมือนเป็น closet นะครับตรง closet เนี่ย ในหลักการ รีโนเวทเนี่ยผมว่า closet มันไม่ได้ต้องไปทำอะไรมันมากมายนะครับหลักๆที่ผมแก้นะตู้เป็นตู้เดิมหมดหน้าบานเป็นหน้าบานเดิมหมดแต่ว่าผมเปลี่ยนพวก ข้อพับนะครับอย่างข้อพับพวกนี้ผมก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ให้นะครับมันจะได้ smooth นะครับแล้วก็เป็นแบบ soft close นะครับมันก็จะเรียบร้อยขึ้นนะครับถึงแม้ว่าใช้งานมาสิบปีถ้ามันไม่ได้ผุไม่ได้อะไรเราเปลี่ยนแค่บานพับก็โอเคละ นะ อ๋อลืมพูดถึงแผงตรงนี้นะครับแผงตรงเนี้ย ก็จะมีการเปลี่ยนดีไซน์ของแผงใหม่นิดนึงอันนี้ก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นไม้เข้มเดิมมันจะเป็นแบบแนวรังผึ้งรังผึ้งอะไรเงี้ยซึ่งมันดูโอ s สไตล์ไปหน่อยผมก็ใช้โครงเดิมนั่นแหละแล้วก็เปลี่ยนเป็นกระจกลอนนะครับให้มันดู มี texture มีวัสดุที่มันดูสวยนะครับ ถัดมานะก็จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำที่เนี่ยก็เป็นห้องน้ำที่มีขนาดใหญ่นะ คือห้องน้ำที่โครงการสมัยก่อนเนี่ยใหญ่โคตรเลยนะครับมีอ่างอาบน้ำนะแถวนี้โซนสุขุมวิทมิตรสุขุมวิทเนี่ยคนญี่ปุ่นมาเช่าอยู่ได้นะ ส่วนที่ผมทำไปหลักๆนะก็คือพื้นนะฮะถ้าเพื่อนๆดูกระเบื้องพื้นเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นสีเทานะครับแล้วก็มันจะเป็นสีเทาที่มันมี texture ให้มันสากนิดหนึ่งเดินแล้วไม่ลื่นนะครับแล้วก็เลือกลายมันสวยนะครับแล้วก็จะมีการเปลี่ยนในส่วนของ ซิงค์นะครับซิงค์นี่ก็เปลี่ยนใหม่แล้วก็ตู้ด้านล่างนี่ก็เปลี่ยนใหม่เช่นกันนะครับเพื่อทำให้มันใหม่ของเก่ามันแบบผุๆพังๆแล้วแบบบานตู้โดนน้ำบ่อยๆมันพังอันนี้ก็ใช้ เอ็ม ดี เอฟ แบบกันน้ำนะ M M เขียวนะฮะ ก็ทำใช้วัสดุกันน้ำมาทำตรงนี้แล้วก็วาง top เป็นหินเทียมให้ นะครับในส่วนของห้องน้ำก็ ผมถือว่าสอบผ่านมากๆนะกระจกบานใหญ่อ่างอาบน้ำนะครับแล้วก็โซน shower นี่ก็แบบใหญ่บิ๊กบึ้มเลยนะฮะอันเนี้ยเนี่ยใหญ่แบบผมกางสองมือยัง สบายเลยนะครับก็เป็นฟังก์ชันของห้องน้ำที่ ค่อนข้างจะครบครัน นะครับโอเคเดี๋ยวพาไปดูอีกห้องหนึ่งกันนะครับว่าเป็นยังไง สำหรับห้องนอนเล็กที่นี่นะครับด้วย layout เนี่ยมันจะเน้น living room กับเน้นห้องนอนใหญ่ นะครับดังนั้นห้องนอนเล็กเนี่ยก็ต้องบอกว่าขนาดก็กำลังดี นะครับหลักๆก็คือ ห้องนี้ผมไม่ค่อยได้ทำอะไรนะก็เป็นตู้เดิมหมดนะครับแต่ว่าตู้เดิมเนี่ยเราก็มีการ เปลี่ยนในส่วนของบานพับนะครับที่มันดูเก่าที่มันดูมีปัญหายกเยกยกเยกออกไปนะครับแล้วก็ อย่างโต๊ะเครื่องแป้งอะไรนี่ก็ของเดิมหมดนะ หลักๆคือทาสีอ่าใช่ห้องนี้ก็จะจะทาสีให้มันออกเทาๆนิดนึงนะครับ แล้วก็มีการใส่ในส่วนของมูลี่ที่หัวเตียงนะครับทำให้คือมูลี่มันก็ดูมี texture ที่เหมือนกระจกลอนที่เหมือนไม้ซี่ๆอะไรเงี้ยมันก็จะดูสวยขึ้นหน่อยนึง นะแล้วก็เตียงนี่ก็วางเตียง queen size ได้นะถ้าใครมาเช่าอยู่ห้องนี้ก็เป็นห้อง ห้องนอนที่นอนได้สบายเหมือนกันวางเตียง queen size ได้ชิลๆเลย นะครับแล้วก็ด้านนอกก็จะมีห้องน้ำ นะครับในส่วนของห้องน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นห้องน้ำที่แชร์กับ living room นะฮะ ห้องน้ำสองนะก็เป็นขนาดไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าฟังก์ชันก็ครบเหมือนกันนะครับ ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยส่วนที่ทางผมทำก็พื้นเนี่ยรื้อใหม่นะครับ แล้วก็ติดกระเบื้องใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวซิงค์นะครับ ตัวซิงค์อ่างล้างมือ ตัว top หินเทียม ตัวลามิเนตด้านล่างเนี่ยก็คือผมเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ก็คือเปลี่ยนชิ้นนี้ทั้งชิ้นเลยนะฮะแล้วมันก็จะมี shower มีโถสุขภัณฑ์อันนี้มาตรฐาน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องที่ The Madison นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆดูแล้วคงจะได้ไอเดียนะครับ เอาไปปรับใช้กันในการตกแต่งห้องนะ อย่างห้องเนี้ยมันก็เป็นห้องที่มีอายุประมาณแบบ สิบ ปีแล้วแหละ เกือบเกือบสิบ ปีนะฮะ ดังนั้นหลาย ๆ อย่างถ้าเรารีโนเวทให้มันกลับมาสวยเนี่ย มันก็จะกลับมาเป็นห้องคอนโดที่มัน competitive ในในตลาดปล่อยเช่าอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เวลาที่ทำงานพวกรีโนเวทเนี่ย ก็ต้องค่อยๆทำอาจจะใช้เวลานิดนึง แต่ว่าเราก็ค่อยๆปรับแต่ละจุดไปนะครับ จุดไหนไม่จำเป็นต้องทำก็ไม่ต้องทำนะครับ พยายามคุม cost ให้กับ owner ด้วย นะ ก็เป็น trick เล็ก ๆ น้อยๆหวังว่าเพื่อนๆดูแล้วคงจะได้ไอเดียอะไรไปกันบ้างแล้วกันนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับคลิปนี้นะครับ แล้วก็ให้กับช่อง Why I Buy This Condo นะ ก็ฝากติดตามเพจ Why I Buy This Condo ใน Facebook ด้วยนะ ยังไงทุกๆอาทิตย์ก็พยายามจะเอาห้องใหม่ๆเอาอะไรมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ วันนี้ไปก่อน เอาไว้เจอกัน สวัสดีครับ